พอพูดถึงเรื่องที่เขาทำเอาไว้ นี่ผมโยงเรื่องเก่งไหม ผมโยงเรื่องเก่งไหม ขอช้าๆหน่อยก็ได้อะ
<chuckles> เอาเลยเอาเลย <chuckles>
พอพูดถึงเรื่องที่เขาทำเอาไว้ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีอีกเรื่องนึง
วันนี้เรื่องนี้ดังมาก
เรื่อง
สุราใช่ไหม
เรื่องสุราใช่นี่ทายถูก
อือฮะ
ทายถูก
<chuckles>
เรื่องสุราครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เอาละ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเคลมกันแบบไหน เคลมกันยังไง แล้วแต่จะพูด ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อา
วันที่น่าจะแปดนะ น่าจะแปด
อ๋อที่กฎหมายจะเริ่มบังคับใช้
น่าจะแปด น่าจะแปดกันยา
เอาเป็นว่าเราเท้าความให้คุณผู้ชมนิดนึงดีไหม
เออเออ
อันนี้คือปัญหาเรื่องของการเวลาขายสุรา
ใช่
นะคะ
เรื่องเวลาขายสุรา จริงๆ เวลาขายสุราเนี่ยมีมานาน มีปัญหานี้ มีมานานมาก
คือมี ข้อจำกัดอยู่
คือมีคนถามอ่ะ ทำไมวันนั้นขายไม่ได้
อืม
ทำไมเวลานี้ขายไม่ได้ทำไมเวลานี้ขายได้
อะฮะ
ถูกไหมฮะ แล้วจะมีแค่บางที่ที่ขายได้ บางที่ขายไม่ได้ เพราะติดเวลา เรื่องนี้พูดกันมานานมาก
อืม
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือคราวนี้มันไม่ใช่เฉพาะเวลาขาย
อืม
แต่มันพูดถึงเวลาดื่ม
ค่ะ
อ่า เวลาดื่ม ทีนี้ก็จะต้องไล่เลียงให้ฟัง
อ่า เวลาขายเป็นยังไง แล้วเวลาดื่มกี่โมงคะตอนนี้
เออ เออถ้าจำได้นะ ถ้าจำได้นะ ประมาณวันที่
อืม
แปด กันยา
ค่ะ
นะครับ มีพรบควบคุมสุรา นะครับ ที่เขาคิดว่าเป็นกฎหมายเรื่องสุราที่ก้าวหน้าที่สุดละ
แปด กันยาจะเริ่มบังคับใช้
ไม่ แปด กันยาเนี่ยคือกฎหมายลงในพระราชกิจจา แล้วในประกาศนั้นบอกว่ามีจะมีผลบังคับใช้ในอีก
อ๋อ
หกสิบ วัน
โอเค ก็จะเป็น แปด พฤศจิโดยประมาณ
ใช่ ใช่
อือฮึ
ซึ่งไอตัว แปด กันยาเนี่ยนะครับ ก็จะมีพรรคการเมืองต่างๆออกมาเคลม
ค่ะ ว่าฝีมือฉัน
ว่าฝีมือฉัน ฉันทำสำเร็จแล้ว คือดีเนี่ยรับหมด
อันนี้พูดถึงพรรคเพื่อไทยอยู่ใช่ไหม
ดี อ่ะ ไม่ใช่ ผมไม่ได้พูดถึงพรรคไหนเป็นพิเศษเออ
ไม่ว่ากลัวคนตามไม่ทัน
แต่ทีเนี้ย
โอเค
ทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
ผมไล่เรียงจากไอ้นี้ก่อนแล้วกันผมยังไม่
อืม
ผมยังไม่ไล่เรียงถึงเรื่องประกาศสำนักนายกนะ
ค่ะ
ผมจะไล่เรียงถึงกฎหมายเกี่ยวกับสุรา
โอเค เอาตั้งแต่ตั้งต้นมาเลย
นะครับ ตั้งแต่ตั้งต้นมา มันมีประกาศคณะปฏิวัติ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
โอ้โฮ ก็เกินห้าสิบปีมาแล้ว
เออ ผมยังไม่เกิด ผมยังไม่เกิดครับ สองพันห้าร้อยสิบห้าผมยังไม่เกิดครับเป็นประกาศ
เออๆค่ะก็คือเมื่อเกิน ห้าสิบ ปีที่แล้ว
เออ เป็นประกาศที่ออกมาก่อนผมเกิดเนี่ย สี่ปี
โอเค
นะครับ
รู้อายุทันที
เออ เป็นประกาศที่ออกมาก่อนผมเกิดสี่
<chuckles> ค่ะ
ปีนะครับ
อา
ก็ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีประกาศออกมาว่า อ่า ห้ามจำหน่าย
อืม
และดื่ม
โอเค ห้ามขายห้ามกิน
ห้ามขายห้ามกิน
กี่โมงคะ
นะครับคือเขาก็จะบอกอะห้ามจำหน่าย
ตอนนั้น
เดี๋ยวตอนแรกเขาจะประกาศอย่างนี้ก่อน
อะฮะ
ห้ามจำหน่ายสุรานะครับ คือเอา เอา เอาเนื้อหาสาระสำคัญ เอาแล้วกัน เพราะเวลาเขาเขียนอะ
เออ ๆ อันนี้น่าสนใจ
เขาบอก ห้ามมิให้ผู้ใด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จำหน่ายสุรานอกเหนือจากเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
สิบเอ็ดโมงถึง สิบสี่ ก็แปลว่า
ถึงสิบสี่
ให้ขายได้แค่ สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสอง
ใช่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
อือฮึ แล้วก็
แล้วก็
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนอันนี้คือประกาศคณะปฏิวัตินะ
นอกนั้นห้ามขาย ค่ะ
อ่ะ แล้วก็อ่ะวรรคต่อมาย่อหน้าต่อมา
ก็ห้าม ห้ามดื่มด้วย
ห้ามมิให้ผู้ใดดื่มสุราชนิดใดๆณสถานที่ขายสุราที่กำหนด ใช่ไหม
ในเวลาที่ห้าม จ ห้ามขายก็ห้ามดื่มด้วย
ใช่ ใช่ ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากเริ่มต้นจากอันนี้ ก็คืออันนี้คือประกาศคณะคณะปฏิวัติ
ค่ะ
เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว
ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว อะฮะ
ทีนี้ในการในการบังคับใช้กฎหมายกฎหมายผมผมคิดว่าคนที่ดูกฎหมายเขาก็จะเข้าใจอยู่แล้ว
อืม
ว่ากฎหมายในไทยเนี่ยมันเยอะมาก มันยุบยิบยิบย่อย
อืมๆ อืม
เต็มไปหมด
อันไหนมันไม่เวิร์กก็
ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติ
ค่ะพระราชกำหนดประกาศ
พระราชกำหนด ประกาศ
ระเบียบ คำสั่ง
ใช่ เต็มไปหมด เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเรายึดกฎหมายทุกข้อ
ค่ะ
เดินออกจากบ้านเนี่ยผิดละ
<chuckles>
เดินออกจากบ้านเนี่ยผิดกฎหมายละ
ก็คือมันมีกฎหมายที่ outdate มีกฎหมายที่
ใช่
ถูกละเลยไปเยอะแล้วอา
ใช่มันยิบย่อยมาก กฎหมายฉบับนี้ก็เป็นหนึ่งในฉบับที่มันยิบย่อย
ก็แล้วคนก็ไม่ค่อยได้สนใจแล้ว
มันยิบย่อย ทีนี้มันก็มีการออกพรบควบคุมเครื่องดื่มสุรามาตลอด
ใหม่ อา
ใช่ ปีห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ห้าหนึ่ง ค่ะ
ใช่ไหมครับ เป็นฉบับล่าสุดก่อนที่จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
อือฮึ
กฎหมายแต่ละฉบับที่ออกมาเนี่ย เขาก็ไม่พูดถึงเรื่องการดื่มละ
อ๋อ คืออยู่อยากจะดื่มอะไรก็
คือ คือเขาไม่ เขาไม่ได้พูดถึงการดื่มเลย
ก็ไม่พูด
เออเพราะ
ไม่พูดก็แปลว่า
เออ ก็เขาพูดถึงเฉพาะการขาย
โอเค
เขาพูดถึงเฉพาะการขาย
เน้นเรื่องนี้
ทีเนี้ยประกาศคณะปฏิวัติเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าใครจะหยิบมาใช้
ค่ะ
ด้วย ด้วยความที่กฎหมายเนี่ย พอ พอเวลาผ่านไป มัน มันเก่า มันไม่มีคนปฏิบัติ คนรุ่นต่อไปเขาก็ลืมไปละ
อื ม ๆ ๆค่ะๆ
ว่ามันมีกฎหมายแบบนี้ เหมือนกันกับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมยกตัวอย่างนะ ผมเคยขับรถไปแล้วก็โดนคนชนผม
อือฮึ
ชนปุ๊บแล้วขับหนีไปเลย
อืม
ขับหนีไปเลย พอขับหนีไปเลยมันก็ ผมก็ถ่ายรูป
อือฮึ
ถ่ายรูปปุ๊บ เขาก็พอถึงพอพอถึงโรงพัก
ถ่ายทะเบียน
เขาก็บอกว่าเขาไม่ผิด
อือฮ
เขาบอกเขาโดนผมชน
ึ
หลักฐานไม่มี
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
กล้องวงจรปิดไม่มี
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ผมไปสู้คือมันมีประกาศคณะปฏิวัติ ฉบับหนึ่ง
ห้าม ห้ามชนแล้วหนี
ห้ามชนแล้วหนี
อ๋อ
ชนปุ๊บต้องอยู่ณที่
โอเค
ณที่ที่เกิดเหตุ หมายความว่าถ้ารถผมอยู่ณตรงนี้แล้วผมแจ้งความ
ค่ะ
ใช่ไหม ไอ้คนขับหนีผิด
ค่ะ
ผิดเนี่ยคือผิดประกาศคณะปฏิวัติ
โอเค ใช่ซึ่งมันมีสถานะเป็นกฎหมายไม่รู้
แต่ถามว่าใครรู้ไหม ไม่รู้ ไม่มีใครรู้
อื
เนาะจนกว่าจะใช้
ม ๆๆ ค่ะ
เหมือนกันครับ ไอ้กฎหมายฉบับเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าห้ามดื่ม
จนกระทั่ง
จนกระทั่งถ้าเกิดว่ามีใครจะไปจับแล้วบอกไปเอาบอกว่าเนี่ย
เนี่ยผิด
ประกาศคณะปฏิวัติบอก
เออนั่งดื่มอยู่ <chuckles> อันนี้ผิด
ถึงผิดเออใช่
ค่ะ
ทีเนี้ย ด้วยความที่พรบควบคุมเครื่องดื่มสุราเนี่ย ก็อยากจะน่าจะอยากให้เป็นไอคอนนะ
อือฮึ
ว่าฉันเนี่ยยกเลิกอะไรที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะ
อืมๆๆ อา ก็เลยไปพูดถึง <chuckles>
ก็เลยไปพูดถึง
การห้ามดื่ม
การไม่ไปพูดถึงประกาศคณะปฏิวัติอันนี้แหละ
อ๋อ
ว่าให้ไปยกเลิกใช่ไหมครับเออให้ไปยกเลิกประกาศคณะปฏิวัตินี้
โอเค
พอไปยกเลิกมันก็มีข้อความว่าห้ามดื่มไง
พอเห็นภาพแล้ว โอเค
ทีนี้กรรมการที่เขาร่างมาเขาก็บอกว่าอ้าวมีมาตรายี่สิบแปด
อะฮะ
ใช่ไหมครับที่บอกว่ากำหนดระยะเวลาขาย
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็มีมาตราสามสิบสองเพิ่มขึ้นมา
เขียนว่า
ซึ่งมาตราสามสิบสองเนี่ยไม่เคยมีในฉบับเก่า
ค่ะ
บอกว่าห้ามดื่มในเวลาตามที่มาตรายี่สิบแปดกำหนด
อ๋อ เหมือนจะเขียนไปล้อกับไอ้ประกาศคณะปฏิวัติ แต่แค่เปลี่ยนเวลาเหรอ?
ใช่ ใช่คือคือผมเข้าใจว่าเขาน่าจะมีคุยกันนอกรอบคุยกันนอกรอบว่าปลดเวลาคือปลดล็อกเวลาแต่เรื่องห้ามดื่มเนี่ยต้องห้ามมาให้ด้วยนะ
อืม อืม อะฮะ
เออแต่ทีนี้อ่ะเราก็มาดูต่อนะครับ
ค่ะ
กฎหมายเนี่ยบางคนก็ถามว่าทำไมในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับคือในระหว่างวันที่แปดกันยาถึงแปดพฤศจิกาเนี่ย
อืม
มันไม่มีการดำเนินการของรัฐบาล
ก็เพราะว่า
นะครับก็ต้องเรียนให้ทราบว่าเดิมทีเนี่ยนะครับประกาศพรบห้าหนึ่งมาตรายี่สิบแปดเนี่ย
ค่ะ
คนที่มีอำนาจออกออกประกาศกำหนดเวลาเนี่ยคือเขาเขียนไว้ในนั้นชัดเจนเลยนะมาตรายี่สิบแปดของเขาบอกว่าต้องเป็นประกาศสำนักนายก
อือฮึ
โดยคำแนะนำของกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ทีเนี้ยเขาก็บอกถ้าถ้าคุณอ่านแค่เนี้ย
อืม
มันคือใช่อะคือนายกแค่ออกประกาศ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณอ่านต่อกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องให้คำแนะนำนายก
อืม
และถ้าคุณไปดูต่อถึงระเบียบของกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อือฮึ
หลังจากคุณมีมติแล้วคุณจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอีกสิบห้าวัน
อืม เกิม คือมันใช้เวลา
แล้วประเด็นคือประเด็นคือกฎหมายใหม่เนี่ยมันยังไม่มีผลบังคับใช้เรื่องการห้ามดื่ม
ค่ะ เพราะมันจะบังคับใช้วันที่แปดพฤศจิ
แปดพฤศจิ แล้วคุณเอาอะไรไปทำอ่ะ
ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตา ตามหลักของกฎหมาย คือถ้ายังไม่ได้บังคับใช้จะไปแก้ไขมันไม่ได้ใช่ไหมคะ?
เออใช่ไหมเพราะมันยังไม่ได้มีผลบังคับใช้
อะฮะ ๆ
แล้วเมื่อมันยังไม่มีผลบังคับใช้คุณยังไม่ได้ทราบว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไรแต่ประเด็นคืออย่างหนึ่งที่ผมอยากจะอยากจะชูให้ดูนะครับ
อืมๆ ค่ะ
ก็คือเอาละถ้าเกิดว่าคนที่บอกว่าเราไม่จริงใจในการแก้ปัญหา คุณกลับไปดูเจ้านายเก่าคุณที่ทำ
ท่านนายกแพทองธารชินวัตรมีการออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศสองห้าหกแปดนะคะประกาศนี้ออกเมื่อวันที่
อืม ใช่
ยี่สิบสาม มิถุนายนปีนี้
อืม
แล้วก็ใจความสำคัญก็คือ ห้าม
อืม
ห้ามผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาอื่น นอกจากตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสี่ นาฬิกา และตั้งแต่ สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา
อืม
ยกเว้นการขายในกรณีในอาคารสนามบินนะคะแล้วก็ในสถานบริการ
อืม ในสนามบินนะที่มีสายการบินระหว่างประเทศ
อ่า ก็คือต่างชาติ
ถูกไหม
แล้วก็
เออ
ในสถานบริการซึ่งเป็นไปตามกำหนดเวลาเปิดปิดของสถานบริการ
ที่ ที่มี ที่มีการให้บริการการบินระหว่างประเทศนะครับ ไม่ใช่นานาชาติด้วยนะ
อ๋อ ต้องมีเที่ยวบินระหว่างประเทศด้วยนะคะ
ถูกไหม คือมีเที่ยวบินระหว่างประเทศ
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ขายในโรงแรม ก็คือว่าถ้าในสนามบินที่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศ ในสถานบริการที่อยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยสถานบริการ แล้วก็ในโรงแรมเนี่ย
ใช่
ขายได้ตลอด
เออ
แต่ถ้านอกจากพื้นที่เหล่านี้เนี่ย
อืม
ห้ามขายแทบจะตลอดอะ คืออนุญาตให้ขายเฉพาะ
ใช่ อ่ะ
สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสองกับ
ใช่
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อ่ะทีนี้ผมให้ดูประกาศฉบับนี้
อืม
ว่าประกาศฉบับเนี้ย เรื่องเวลา สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ถึง สิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
มันต่างจากประกาศคณะปฏิวัติปะ
ประกาศคณะปฏิวัติ
ไม่ต่าง
ก็คือแบบนี้เลย
ใช่ไหม สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ต่างไหม ไม่ต่าง
อา ๆ ก็คือลอกมาจากประกาศคณะปฏิวัติเลย
ใช่คือเรื่องเวลาเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะ
แล้ว แล้วทำทำไม
แต่แต่เขาระบุสถานที่ อ้าว ทีนี้ถ้าไปดูข้อบน
ค่ะ
เขาจะบอกว่าให้ยกเลิกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะ โดยที่สมควรปรับปรุงนะ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ่าอันนี้ประกาศแพทองธารนะคะ ค่ะ
เออ ผมก็เลยไปหาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
ปีสองห้าห้าแปดที่ออกโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ ใช่
ในตอนนั้นก็ห้ามแบบนี้
ห้ามแบบนี้
เหมือนกันเวลาเดียวกัน
ใช่ ห้ามแบบนี้เหมือนกันของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ค่ะ
ข้อหนึ่งคือห้ามเหมือนกัน สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เหมือนกัน
ค่ะ
ข้อสองคือ อ่ะ หลังจาก สิบเจ็ดถึง
อ่า
ยี่สิบสี่ กินได้นะ ยกเว้นสถานที่สองที่ต่อไปนี้ หนึ่งคือขายในอาคารท่าอากาศยานนานาชาติ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือระบุเลยนะ
ก็คือก็คือคล้ายๆกันก็คือเป็นสนามบินนานาชาติ
ว่าต้องเป็นท่าอากาศยานนานาชาติ นานาชาติเนี่ยหมายความว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น สนามบินบางสนามบินที่ในอดีตเป็นสนามบินนานาชาติ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันไม่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศแล้วเนี่ย
อืม
ยังขายได้
ก็ยังถือว่าเป็นสนามบินนานาชาติอยู่
ใช่ อ่ะ แต่ แต่แต่
แต่ของแพทองธารเนี่ย ก็คือเอาเฉพาะที่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศด้วยนะถึงจะได้
ใช่หมายความว่าถ้าคุณไม่ได้มี ไม่มีเที่ยวบินแล้ว
ก็ขายไม่ได้
เออ ก็ขายไม่ได้ เราก็ไม่ได้ว่ากันนะ
โอเค แต่ข้อสองที่เป็นข้อยกเว้นของพลเอกประยุทธ์
ข้อสอง ก็คือเป็นสถาน อาการขายเป็นสถานประกอบการ เป็นสถานบริการ
อ่า สถานบริการเหมือนกัน
ก็ ก็เข้าใจได้
ค่ะ
ที่ต่าง
ก็คือ
ข้อสาม
โรงแรม ก็คือคุณแพทองธารให้ขายเพิ่มที่โรงแรมแค่นั้น
ใช่ ใช่
แล้วมันยังไง มันช่วยอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิ สำหรับผม ผมก็ ถ้าผมเป็นคนอ่าน ถ้าผมเป็นร้านอาหาร ผมก็บอก อ้าว แบบนี้ก็เท่ากับบังคับคนให้ไปกินในโรงแรมดิ
ใช่
ถ้าผมเป็นร้านอาหารนะ
ก็ ใช่ ๆ ๆ ทำให้ร้านอาหารเนี่ยลำบากขึ้น
ใช่ เพราะร้านอาหารขายไม่ได้
อานอกจากต้องอยู่
แต่โรงแรมขายได้ตลอดเวลา
ต้องอยู่ในโรงแรม อะฮะ
อ่ะ ที่
โอเค
นี่ ฉะนั้นเจตจำนงของคุณ คุณไม่ได้ตั้งใจจะปลดล็อกเวลา
แค่อยากปลดล็อกสถานที่
แต่คุณ แต่คุณอยากจะปลดล็อกสถานที่
ก็คือโรงแรม
แล้วทำไมต้องเป็นโรงแรม ก็ไม่รู้ ไปดู ไปดูเอง
มี
ก็ไม่รู้ ไปดูเอง อ่ะ
เออ ขอก่อนจะไปต่อ
อ่ะ
คือย้อนไปนิดหนึ่งอะ
เดี๋ยว
สมัยที่คณะปฏิวัติอะไรเนี่ยเขาตั้งกฎพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย
เออ อืม
ก็เคยอ่านว่ามันมาจากที่สมัยโน้นนะ ข้าราชการชอบก๊งเหล้ากันช่วงเวลางานเขาก็เลยออกกฎห้ามมา
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งบริบทในตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะ
มันไม่ใช่คือสมัยก่อนเนี่ย
อา ข้าราชการว่าง
รัฐราชการใหญ่มาก
อืม
รัฐราชการใหญ่มากครับ
ค่ะ
คือ
คือมันเจ้าขุนมูลนายอะ
สมัย ใช่
อา
พอรัฐราชการใหญ่มากเนี่ย เขาก็เลยออกประกาศมา กลายเป็นว่าพอห้ามราชการกลายเป็นห้ามคนทั้งประเทศไง
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่
อืม
สังคมมันเปลี่ยน บริบทมันเปลี่ยน
ค่ะ
ทีนี้บางคนเนี่ยเขาก็ถามว่า แล้ว แล้วว่าทำไมเราทำช้า ใช่ไหม
คือเราจะปลดล็อกใช่ไหม คือตอนนี้ตอนนี้รัฐบาลกำลังพยายามจะปลดล็อก
อ่าถ้าเราจะปลดล็อก เออ ถ้าเราจะปลดล็อกคือก็บอกเลยครับ
ค่ะ
หนึ่ง คือมันทำก่อนกฎหมายมีผลบังคับใช้ไม่ได้ เพราะองค์ประกอบมันเปลี่ยน
ค่ะ
สอง คือกรรมการ เมื่อกรรมการเนี่ยมีการตั้งกรรมการมีการพิจารณาแล้ว
อือฮึ
ก็ต้องไปรับฟังอีก สิบห้า วัน
อืมๆ
หมายความว่ายังไงมันก็
ก็ใช้เวลาเยอะ
ก็ใช้เวลา
อืม
ยังไงมันก็ใช้เวลา
อือฮึ
นะครับฉะนั้นเราก็คาดการณ์ว่า อ่า ถ้าสมมุติวันนี้ วันนี้วันที่ สิบสาม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้วันที่ สิบสาม ก็นับไปอีก สิบห้า วัน
อือฮึๆ
ใช่ไหม แต่ สิบห้า วันทำการด้วยมั้ง รู้สึกว่าจะต้อง สิบห้า วันทำการ
ค่ะๆ
ก็เป็นว่าอย่างช้าธันวา นะครับต้นเดือนธันวา
อ้อ รับปีใหม่พอดี
ใช่ อย่างช้าต้นเดือนธันวา
อ๋อ ก็คืออันนี้คือทำอยู่
ทัน
แก้ปัญหาเดิมอยู่
ทัน ทันไฮซีซั่นพอดีนะครับ อันนี้ก็คือกำลังแก้ปัญหาที่เกิดจากชุดที่แล้ว
อดีต
เกิดจากอดีตทำอยู่ เดี๋ยวจะ
อัป ด อัปเดตล่าสุด
ผม อันนี้ผมพูดให้ฟัง เดี๋ยวจะบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง เพราะคราวก่อนเขามาด่าว่าผมไม่รู้เรื่อง คือ คือคุณพูดคนละประเด็น
อา
คือคุณพูดว่าประกาศสำนักนายกแก้ก็จบ
ค่ะ
เออ อันนั้นคุณพูดง่ายไง ผมก็เลยชี้ให้ดูว่าคุณก็ไปดูประกาศที่ลูกพี่คุณทำดิ
อา
เออ ว่าประกาศที่ลูกพี่คุณทำอ่ะทำมาแบบไหน
อา มันมัน มันแค่ปลดให้โรงแรม
ใช่ แค่ปลดให้โรงแรมอ่ะ
ค่ะ อัปเดตล่าสุดเห็นมีอันนี้อ่านข่าวจาก The Reporters นะคะ เขาพาดหัวว่าสายดื่มเฮ
อืม
โสพล โสพลสารัมเผยคณะกรรมการนโยบายแอลกอฮอล์จ่อขยายเวลาขายสุราบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น
อืม อืม
หวังกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงเทศกาล
อืม
มอบสาธารณสุขท่องเที่ยวหาข้อสรุปปมขยายเวลานั่งดื่มหลังเที่ยงคืน
อืม
หลังสธนะคะ ห่วงเรื่องอุบัติเหตุเมาแล้วขับ
อืม
อ่า อันนี้ก็คือเป็นการให้สัมภาษณ์หลังจากที่ท่านโสพลสารามเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ
อืม
บอกว่าหลายคนเป็นห่วงเรื่องเทศกาลท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่และสงกรานต์ หากเราบังคับใช้กฎหมายจะเป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวประเทศไทย หรือไม่มีการจับจ่ายใช้สอยในประเทศ เออ เพราะไอ้ข่าวเนี่ยมันออกไปแล้ว
อืม
จึงให้นโยบายว่าในช่วงเวลาที่ห้ามจำหน่ายสุรา บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ย ที่ในอดีตห้ามเนี่ย
อืม
เพราะนี่ไงท่านบอก เพราะไม่อยากให้ข้าราชการไปดื่มสุรา จึงได้กำหนดออกมาว่าห้ามดื่ม
อืม
ตนจึงบอกไปว่าตอนนี้มันหมดยุคแล้ว ยุคนี้ข้าราชการไม่มีไปดื่มสุราในช่วงบ่าย ฉะนั้นควรจะยกเลิก
อืม
อ่ะ ก็ ก็มีการพยายามดำเนินเรื่องอยู่นะคะ
อืมอ้าว
แล้วก็อือฮะ
ทีนี้อัปเดตของอัปเดต
ค่ะ
อัปเดตของอัปเดตครับ
โอเค
สามสิบเก้า องค์กรต่อต้านสุรา
ออกมาต่อต้านนโยบายเหรอ
ออกมาต่อต้านนโยบายปลดล็อกแล้ว
โอ้ย
เออ
คือโบฟังข่าวเมื่อตอนขับรถมาพอดี เขาบอกว่าถ้าเราไม่ปลดล็อกเนี่ยนะ เราจะเป็นประเทศเดียวที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิม แต่มีเวลากำหนดห้ามคนดื่ม
เออ ใช่
ซึ่งซึ่งมันมีผลกับประเทศแบบไทยแลนด์มาก
คือ
เพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเนี่ย จุดดึงดูดมันคือเรื่องเนี้ย เรื่องกิน เรื่องดื่ม เรื่องไนท์ไลฟ์
ใช่เพราะ
เรื่องอะไรอะไร
เพราะเขาบอกว่าเราจะเป็นนอนมุสลิมประเทศแรก
ที่ทำแบบนี้ <chuckles> ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผล
ที่ทำแบบนี้นะครับฉะนั้นเออฉะนั้นมันก็ต้องปรับนะครับแต่มันก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มัน
อืม
ให้มัน ยังไงอะ ให้มันทันกับยุคสมัยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่
ใช่
ที่มาอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับพรบสุรา
ค่ะ แล้วเอาในความเป็นจริงอ่ะคนเขาก็ดื่มกันตลอดเวลานั่นแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็ไปหาทาง
ใช่คือ
ในขณะที่กฎมันตั้งไว้แล้วมันก็ทำให้การท่องเที่ยวมันแย่ลงเนี่ย
คืออย่างที่บอกไงฮะ
เออ
ว่ากฎหมายเนี่ย กฎระเบียบประกาศต่างๆ มันมีเยอะมาก
ค่ะ
แล้วพอเขาไม่บังคับใช้เขาก็อยู่กันได้อะ แต่อยู่ดีๆก็อยากจะไปไอ้ปลุกผี
อืม
เรื่องอย่างเงี้ย เออ ไปทำเรื่องไม่เป็นสาระอะ
เออ แต่แก้ไขให้มันดีไปเลยก็ดีนะ
ครับ ก็ก็ดีก็มันจะได้ถือโอกาสแก้แก้ไปครั้งเดียว
อืม ก็มันจะได้จบๆไป